หมอยาพารีวิววันนี้นะฮะเราอยู่กันที่งานmotorshow นะครับผมจะมาทุกคนมาดูพิตตี้ครับ สวัสดีครับหมอยาพารีวิววันนี้นะฮะเราอยู่กันที่งานmotorshow นะครับของ 2022 นั่นเองนะครับปีนี้ฮะเราจัดกันที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับแล้วก็วันนี้ฮะผมจะมาทุกคนมาดูพิตตี้ครับไม่ใช่นะฮะมาดูรถกันนั่นเองนะครับ
Surprise, motherfucker.
ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูบูธแรกกันเลยนะครับอยู่ที่ Aston Martin นี่เองนะครับ ครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันที่บูธแรกเลยนะครับเป็นบูธของ Aston Martin ครับอยู่ที่ทางเข้า 2 นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ผมอยู่กับคุณหญิงนะครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมีรถรุ่นไหนที่จะแนะนำเราเป็นพิเศษบ้างครับ
ค่ะ สำหรับ Aston Martin นะคะ วันนี้เราก็นำเข้ามาทั้งหมด 2 รุ่นนะคะ มี New Vantage นะคะ ราคาเริ่มต้น 14.9 ค่ะ แล้วก็มี Aston DBX นะคะ SUV ที่สวยที่สุดในโลกนะคะ ราคาเริ่มต้น 19.9 ค่ะคุณเจล
ต้องบอกเลยว่าราคานะสมน้ำสมเนื้อนะครับแล้วถ้าเทียบกับรถยนต์สัญชาติอังกฤษนะครับบอกเลยว่าขับปุ๊บลูกผู้ดีหล่อแน่นอนนะฮะก็เดี๋ยวเราไปชมรีวิวกันภายในรถกันเลยดีกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูรอบๆตัวรถว่าเขาจะมี
ค่ะ
special อะไรบ้างนะครับตามไปดูเลยฮะ บอกเลยครับเข้ามานะครับคันนี้ต้องเป็นตัวที่สะดุดตาตัวหนึ่งของทุกคนเลยนะเพราะตัวนี้ครับคือเจ้าตัว Aston Martin Vantage นั่นเองนะครับซึ่ง Aston Martin Vantage เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับระดับ V8 เลยนะครับแล้วเขาบอกว่า0ถึง100เนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ 3.8 วินาทีเท่านั้นนะครับซึ่งถือว่าไวมากเลยนะอัตราเร่งนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถทำความเร็วนะครับได้สูงสุด306 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่งราคาเนี่ยบอกเลยว่า ไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อยเกินไปนะครับอยู่ที่ 14.9 เป็นราคาเริ่มต้นนะครับต้องบอกว่ารูปทรงทั้งหมดนะฮะออกสปอร์ตแล้วก็ผู้ดีอังกฤษเลยนะครับค่อนข้างสวยหรูเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อภายในงานนี้ได้นะครับเขาบอกว่าในงาน motorshow เนี่ยมีสิทธิพิเศษ เยอะมากครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับทุกคนก็ได้จุใจกับรีวิวของ Aston Martin กันไปแล้วนะครับผมต้องบอกว่าใครที่สนใจอยากจะเข้าร่วมกับรถยนต์สัญชาติอังกฤษนะครับก็สามารถติดต่อได้คุณหญิงได้ที่ไหนครับ
ค่ะ สามารถติดต่อหญิงได้ที่ด้านล่างนี้เลยค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวเราไปบูธถัดไปกันดีกว่านะครับก็
ครับผม
ตรงข้ามของ Aston Martin เลยนะครับไม่เอาดีกว่าเอาข้างๆก่อนข้างๆก็จะเป็น
เป็น
Maserati นะครับซึ่งเจ้าของเดียวกัน
เฮ้ยมาแล้ว
นั่นฮะหันไปดูเลยฮะทุกคนผมอยากเห็นจังเลยครับว่าไฟหน้ากับไฟท้ายเนี่ยอะไรจะเด้งกว่ากันฮะ
ผมชอบตัวนี้มากเลยเห็นกำลังเป็นกระแสเลยไอ้รถไฟฟ้าที่เป็นโลโก้
ออร่ากูแคท
แมวใช่ไหม
แมวแมวอ่ะแมวอ่ะแมวแมว
เราไปดูแมวกันดีกว่านะฮะ เรามาต่อกับค่ายแมวกันเลยดีกว่านะครับผมอยู่กับน้องจีนนะครับแต่ว่าผมอยากยืนตรงนี้มากกว่า โอเคผมอยู่กับน้องจีนนะครับอ๋ออยู่ทางนี้โอเคผมอยู่กับน้องจีนนะฮะก็วันนี้ผมอยากรู้ว่าสำหรับค่ายนี้มาแรงมากนะครับแล้วทุกคนจับตามองเกี่ยวกับค่ายแมวค่ายนี้เลยนะครับแล้วราคาต้องบอกว่าไม่สูงด้วย
น่าจะเป็นมาตรฐาน GPSI ที่ทางเรามีให้ฟรี 5 ปี 100,000 โลครับ
มันคืออะไรครับ
มันคือ
ลูกค้า
BSI ใน BM ครับ
ใช่ <chuckles>
มันคือ BSI ใน
คล้ายๆครับคล้ายๆครับ
BM
มาตรฐานการ maintenance ที่อยู่ในรถ
ใช่ ใช่ หลังจากลูกค้าออกรถไปแล้วเป็น
โอเค
after sale service ไม่ได้บอกไว้
ราคาน่าจะยังไม่ออก
ใช่ไม่ได้บอกไว้
อ๋อคือ
ราคาน่าจะยังไม่ออก
ไม่ได้ออก
วันนี้มาโชว์แต่ไม่ขาย
มาโชว์ใช่ใช่ครับมาโชว์
ครับผมแล้วถ้าอยากซื้อเขาสนใจทำยังไงครับ
เปิดทีก็ไม่ได้เหรอ
เป็นการแสดงความสนใจไว้ในแอปพลิเคชันครับ
แสดงความสนใจ
ลงแสดงความสนใจในเว็บ
โอเควันนี้ผมก็อยากแสดงความสนใจเหมือนกันนะ
รถใช่ไหมครับ
คนครับผม
จริงๆแล้วราคาเท่าไหร่อะครับ
อ่ะก็เดี๋ยวเราไปดูกับบูธต่อไปกันดีกว่านะครับสำหรับบูธนี้นะฮะก็ขอบคุณสำหรับ ความอนุเคราะห์นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ไปเราไปกันต่อ เอาละครับวันนี้ผมอยู่กับพี่ทูนะครับซึ่งพี่ทูเนี่ยก็มีความรู้เรื่อง BMW เป็นอย่างดีเลยนะครับซึ่งวันนี้งานเปิดตัวตัวที่เด่นสุดเลยฮะเป็น BMW i4 นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้มันดียังไงครับ
ถูกต้องครับ ที่ตัวนี้ก็เป็นรถไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่นนะครับ จริงๆตัวเนี้ย
ไม่ใช่รถยนต์เหรอฮะ
เรียบร้อยครับ รับมุกไม่ทันนะเอา BTS หรือ
<laughs> ครับ
MRT ดีครับ
โอเคครับผมต่อครับ
โอเคตัวนี้เป็นตัวท็อปครับ M50 ความพิเศษของ
ครับ
M50 คืออะไร BM ถ้ามีสัญลักษณ์ตระกูล M ขึ้นนำหน้านะครับเขาคือบ่งบอกถึงความแรง นะครับ คันนี้มาพร้อมกับแรงม้าทั้งหมด 544 ตัว
เช
0ถึง 100 เพียงแค่
ด
3.9 วินาทีเท่านั้นเอง นะครับ เป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ชาร์จ 1 ครั้งนะครับ สามารถวิ่งได้ 521 โล
ความแรงเนี่ยไม่เป็นรองใครนะฮะเหยียบ
ใช่การันตีด้วยตัว
ถูกครับ ถูกครับใช่
M Performance
ใส่เทคโนโลยีเข้าไปค่อนข้างเยอะนะครับ เช่นไฟหน้าเราเรียกว่า BMW Laser Light ไฟสามารถส่องไปได้ไกลถึง 650 เมตร
ป๊าด
นั่นคือเกือบ 1 กิโล
เกือบ 1 กิโล
ถูกต้องครับ
ผมบอกเลยว่าใครตัดหน้ารถหมาเนี่ยตาบอดแน่นอนนะฮะ
ไฟอ่ะไปได้ 650 ก็จริง แต่กล้องคาฟ้าครับทำงานตรวจจับได้วัตถุได้ถึง 1 กิโลนั่นเอง นะครับ เพื่อ ดูว่ามีรถมาเขาแหวกหลบให้ทันที เราสามารถขับตามคันข้างหน้าได้ ไปกับเพื่อนครับเราไม่รู้จักเส้นทางให้เพื่อนขับนำเลย
ครับ
เราเปิดระบบปุ๊บ เราขับตามเพื่อนทันที
ถ้าเพื่อนชนเราก็ชนเพื่อน
ถูกต้องครับเราต้องเว้นรักษาระยะห่างไว้ให้ดี
ครับผม
อย่าให้ใครมาแทรกกลางระหว่างเราสองคน ไม่อย่างนั้นนะครับ ถ้ามีคนมาแทรกเรารถเขาจะจับคันใหม่ทันที
ถ้าสมมุติว่าเราอยากตามสาวคนไหนนะฮะก็ง่ายๆเลยครับเปิดโหมดแล้ววิ่งตามเลยครับ
ใช่
บอกเลยคันนี้เฉียบแน่นอนนะสำหรับพ่อบ้านใจกล้านะครับแนะนำเลย BMW ครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ทูมากนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ BMW iX ครับ
อันนี้ซื้อเพราะ
เซลครับไม่ใช่นะฮะ <laughs> ต้องบอกว่ารูปลักษณ์คันนี้นะครับเป็น SUV ที่ออกมาใหม่โดยเป็นไฟฟ้าล้วนครับผมชาร์จเพียง1ครั้งนะต้องบอกว่า 500-600 กิโลเมตรนะครับซึ่งสามารถขับได้ค่อนข้างนานเลย
ค่อนข้างไกลเลยทีเดียว
ต้องบอกว่าเกือบจะถึงเชียงใหม่นะครับขับจากกรุงเทพไปผมแอบตินิดนึงนะครับเพราะว่า กระจังหน้ามันจะไม่เหมือน BMW รุ่นก่อนๆนะครับตัวนี้เป็นพลาสติกเพราะเขาเนี่ยเป็นไฟฟ้าเพราะฉะนั้นเขาจะพยายามรักษายังไงก็ได้ให้เครื่องหรือว่าทางตัวรถเนี่ยเบาที่สุดนะครับผมต้องบอกเลยว่าด้านในของรถเนี่ยค่อนข้าง work มากๆนะครับถ้าเทียบกับค่ายอื่นๆนะแล้วเขาบอกว่ากระจกตรงนี้ครับ การเปลี่ยนกระจกเนี่ยคือเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะนี่เห็นไหมอันนี้กระจกใส อันนี้ผมเปลี่ยนกระจกเป็นฝ้าได้นะครับกระจกมันสามารถเปลี่ยนได้เลยโดยที่นี่จะใสหรือจะฝ้าได้หมดนะครับ
เจ๋งมาก
นี่ตรงนี้จอก็คือค่อนข้างยาวเลยนะครับซึ่ง สามารถปรับได้หมดเลยนะครับต่อ Apple CarPlay ก็ได้ Android Auto ก็ได้นี่เจ้าปุ่มสัมผัสหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับออกแบบดีไซน์มาสำหรับรถไฟฟ้าโดยเฉพาะเลยนะครับคันนี้ จุดพิเศษของมันเนี่ยคืออะไรครับ
จริงๆ คันนี้ครับ จุดพิเศษของเขาคือจะเป็นในเรื่องของเครื่องเสียงที่เป็น Bowers Wilkins นะครับ ตัวรถเองอ่ะลำโพงมีสูงสุดทั้งหมด 32 ตัวนะครับ ทีนี้เครื่องเสียงเป็นยังไง เดี๋ยวผม test ให้ฟังครับ
บอกเลยว่ากระหึ่มถึงรูตูดนะฮะ
นี่ครับ
บอกเลยนะว่าลำโพงขนาดนี้เหมือนอยู่ในโรงหนังเลยครับ รอบทิศทาง
รอบทิศทางครับ
32 ตัวรอบทิศทางครับผม
ใช่ ลอง
เป็นไงความรู้สึก เฉียบนะคันนี้
ครับ แล้วก็สังเกตว่า เดี๋ยวเราลองเบา สังเกตว่าที่เรามีความรู้สึกว่าสะเทือนขึ้นมาที่เบาะเพราะเขามีลำโพงฝังอยู่ในเบาะด้วย ให้อารมณ์เป็นแบบไม่ใช่ 3D เป็น 4D
เป็น 4D ลำโพงที่เบาะนะครับแล้วมีการสั่นด้วยนะฮะ
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นใครดูหนังผีก็เตรียมตัวสยองกันได้แน่นอนนะครับ
เขานอกจากเป็นรถไฟฟ้าที่รักโลกแล้วนะครับ
ครับ
กระบวนการขั้นตอนการผลิตเขายังคงต้องรักโลกด้วยนะครับ เช่นตัวเบาะเองแผงคอนโซลเองสังเกตครับ มีสัญลักษณ์ Bioleaf นะครับ เป็นการฟอกด้วยน้ำมัน สกัดมาจาก Bioleaf นะครับ
ครับผม
ลดการใช้สารเคมี ทีนี้ในส่วนของอย่างอื่นๆ อย่างเช่นพรมอะครับ เราไปเก็บขยะในมหาสมุทร มาทำรีไซเคิลนะครับพวกแหอวนที่อยู่ในมหาสมุทรในทะเลนะครับ มารีไซเคิลทำให้เป็นพรมพื้นของเรา
ครับ
ตัวของ BM เองอ่ะเขาก็จะมีฟังก์ชันที่จดสิทธิบัตรของเฉพาะ BM โดยเฉพาะนะครับ เช่นเดี๋ยวผมจะลองเปิดเสียงให้ดูใหม่นะครับ ซึ่งอันนี้บอกได้เลยว่ายังไม่มีค่ายไหนทำได้ สังเกตว่าเราพอเพิ่มปุ่ม volume ใช่ไหมครับ หน้าจอจะมีสัญลักษณ์รูปมือ นะครับ คืออะไรเราหมุน ตามเข็ม
เช็ดแค่
นะครับ เพิ่มเสียงอยากลดเสียงเราก็แค่หมุนทวนเข็มแบบนี้
ผมอย่างนี้ได้ป่ะ
ต้องใช้มือเดียว
อ๋อนึกว่าจะเหมือนแบบ
ครับผม
เออ
ใช่ นะครับ หรือ
บอกเลยใส่เอฟเฟกต์ให้ด้วย
เราไม่อยากฟังแล้ว เราก็แบบเบาปุ๊บ ปิดเสียงไปได้อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็สมมุติว่าเวลาเราไปเที่ยวกับเพื่อนๆใช่ไหมครับ เราต้องการถ่ายรูปเซลฟี่แบบนี้ครับ เราสามารถ
เช
กดถ่ายได้จากหน้าจอนะครับ แบบนี้ โดยกล้องจะอยู่บริเวณตรงนี้
ฮะรีบเหรอ
อย่างเงี้ยครับ
นี่เราจะเห็นว่ากล้องอยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาถ่ายเราต้องมองตรงนี้ด้วย
ครับ แต่จริงๆประโยชน์ของเขาอะไม่ได้ต้องการแค่เซลฟี่นะครับ
ครับ
คือเวลาที่เราจอดรถอยู่นะครับ มีใครมาทำอะไรกับรถเราก็ตาม รถเกิดการ alarm ปุ๊บเขาจะแจ้งเตือนไปที่โทรศัพท์มือถือ
ครับ
พร้อมกับส่งรูปเนี้ย เข้าไปในโทรศัพท์มือถือในแอปพลิเคชันของ My BMW เลย
Security นี่คือสุดยอดนะครับ
ใช่ครับ
ผมบอกเลยผมจะขายไทยคานมาซื้อคันนี้แหละครับ
เพียงแต่แค่อาจจะไม่ถูกใจกับสายพ่อบ้านสักเท่าไหร่
เมียข่อยเมียข่อยโทรมา เมียข่อยละเมียข่อยโทรมา
หนีเที่ยวไม่ได้ครับขายครับคันนี้ไม่เอาครับ
ได้ โอเคครับผม
โอเคฮะ
เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่
บูธของ Porsche นะครับผม
Porsche นะครับ
เอ๊ะ อันนี้ที่คุณออกป่ะครับ
ครับผมชนยับไปแล้วครับเรียบร้อยครับ
<laughs> ตอนนี้ได้รถคืนยังครับ ได้รถคืนยัง
ยังครับผมซ่อมมา4 เดือนแล้วครับตอนนี้ยังไม่ได้รถเลยนะฮะ
ยังไม่ได้คืนด้วย
ใช่ครับ
และนี่อย่างนี้สมมุติว่าประกันหรือว่าทางศูนย์มีความรับผิดชอบอะไรบ้างอะ
ผมต้องบอกงี้ฮะเรื่องรถเนี่ยเต็ม 10ผมให้ 9 ความหรูหราเต็ม10ผมให้ 10แต่
ครับ ทำไมอะ ทำไมครับ แต่
เราไปดูคลิปหน้ากันดีกว่าผมจะรีวิวอะไร
<laughs> เนี่ยคุณไม่ใจเลยอะ
อย่างรุ่นปีเนี่ยที่ผมซื้อแล้วผมเคยรีวิวไปเนี่ย Apple CarPlay เราจะต้องเสียบสาย
อ่ะ ครับ
ไว้กับโทรศัพท์มือถือแต่อันนี้เป็น
มันถึงจะใช้ได้
Wireless CarPlay
เฮ้ย จริงเหรอ
ก็คือเอามือถือไว้ในรถครับต่อ Wireless เข้ากับรถ
ก็คือใช้ได้เลย
ก็สามารถใช้ได้เลยครับ
เชดโด
ซึ่งระบบนี้ครับรุ่นผมไปอัปเกรดก็ไม่ได้ครับต้องเป็นรุ่นใหม่เท่านั้นครับ
เอา turn ได้ไหม
เดี๋ยวว่ากันครับเดี๋ยวเราไปรีวิวกันคลิปหน้าครับ
<laughs> ทำไมคุณโยนไปคลิปหน้าตลอดเลย
ชาร์จ 1 ครั้งนะครับสามารถวิ่งได้ 436 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยอยู่ที่ 8 ล้านนิดๆแค่นั้นเองนะครับ
นิดนิด
โดนภาษีอีกหลายเปอร์เซ็นต์ครับ ข้างในทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับด้านหลังก็คล้ายเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนครับ
ไม่มีอะไรเปลี่ยนไป
เปลี่ยนข้างหลังเป็นท้ายตัด
ซึ่งเอาจริงๆนะถ้าให้ผมเทียบนะระหว่างคันนี้ นะครับ เราซื้อ BMW i10 ดีกว่านะครับ
ตัวเมื่อกี้นะ
ครับผม ก็สำหรับการรีวิวภายในวันนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้เท่าที่ทุกคนเห็นเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะมาเดินงาน motorshow ปีนี้นะครับ ก็งานยังจัดถึงวันที่ 3 เมษายนนี้เท่านั้นนะครับ อย่าลืมมาแล้วมาดูรถนะฮะอย่ามาดูอย่างอื่น
อันนี้คือมาเซราติ
มาเซราติครับ
ผมเคยซื้อนะ เก็บความเย็นกับความร้อนได้ดีมากเลย
อันนั้นเยติครับผม
อ๋อเหรอ